You just have to try harder than you fight. You might be lost like sunshine in the night. You know what they say, life's about today. If you wanna be someone, you don't have to wait. You just have to shake.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักบิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้กับ Hello Test อี พี สอง เช้าวันนี้นะครับ ขณะที่ผมกำลังนอนหลับอยู่เพื่อนผมได้โทรเข้ามา บอกว่าเฮ้ยมึงมากฐินกับกูหน่อยเพื่อน มันมาจากกรุงเทพนะครับ เราอยู่ใกล้ๆแค่นี้เราเลยต้องไปนะฮะ กฐินจัดขึ้นที่วัดห้วยไคล้ใหม่นะครับ ทางไปแม่สายนะครับ โดยการเดินทางในครั้งนี้เราจะใช้เส้นทางแม่สายเซอร์กิตนะครับ เส้นทางแม่สายเซอร์กิตนี่ก็จะไม่ค่อยมีโค้งที่มันหนักหน่วงสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทางตรง ขับสบายๆง่ายๆนะครับ
You just have to try harder than you fight. You might be lost like sunshine in the night. You know what they say, life's about today. If you wanna be someone, you don't have to wait. You just have to try harder than you fight. You might be lost like sunshine in the night. You know what they say, life's about today. If you wanna be someone, you don't have to wait.
วันนี้นะครับขับรถสบายๆรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถนนค่อนข้างที่จะโล่งเลยทีเดียว สำหรับแยกนี้นะครับผมถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับจะไปที่ ดอยตุงนะครับ ท่านใดที่ต้องการไปเที่ยวกาแฟผาฮีนะครับสามารถที่จะเลี้ยวขึ้นไปทางดอยตุงได้นะครับ จะผ่านกาแฟผาฮีก่อนและจะไปกาแฟผาหมีครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมันจะลงกลับมาทางแม่สายได้นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงวัดที่หมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะจอดรถและลงไปทักทายเพื่อนสักครู่หนึ่ง
อืมเสียตูน สวัสดีครับ มามา สวัสดีครับ ฮะ อะไร เอาไปวางไว้ตรงนั้นดิ
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับก่อนที่จะเริ่ม งานกฐินกันนะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่ง แล้วหลังจากจุดนี้จะไป แวะเที่ยวกันต่อที่ขุนน้ำนางนอนนะครับ
I just wanna let it go for the night. That would be the best.
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการแจกไอศกรีมนะครับ ผมก็ได้เดินทางออกจากวัดนะครับ ไป ไปต่อกันที่ขุนน้ำนางนอนนะครับผม
Hey, hey, do, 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 do. Yeah, yeah. Do, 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 do. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories.
เมื่อเราเลี้ยวเข้ามาในทางวัดนะครับ เราก็จะเห็นวิวด้านหน้านะครับ เป็นดอยนางนอน แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ทางถนนใหญ่ มันจะเห็นเป็นดอยนางนอนชัดกว่านี้นะครับผม
Hey, hey, do, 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 do. Yeah, yeah. Do, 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 do. Late, but I don't mind. It's getting late, but I don't mind. It's getting late, but I don't mind. It's getting late, but I don't mind. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, do, do, do.
เนื่องจากเราเอารถมอเตอร์ไซค์มานะครับ เราก็จะสามารถที่จะขับเข้ามาจอดใกล้ๆกับทางเข้าของอุทยานได้
Yeah, yeah. Do, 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 do.
แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงที่อุทยานขุนน้ำนางนอนนะครับ ด้านในนะครับจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติและจะมี สระมรกตนะครับ เป็นน้ำที่ไหลออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ จะเป็นน้ำที่ใสมาก เป็นสระมรกตเลยทีเดียว
We live to die, we live to die, and we're surrounded by the night. We live to die. We are shadows in the neon light. We are shadows in the neon light. We are shadows in the neon. We are
วันนี้นะครับผมได้พกพกอีดำมาหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าก็จะสดๆนิดนึง
We are just shadows. It's supposed to be that we die. It doesn't matter if there is no light anymore, no light anymore. 'Cause we are born as living fights. We live to die. We live to die. And we're surrounded by the night. We live to die. We are shadows in the neon light. We are shadows in the neon light. We are shadows in the neon.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even If we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
ด้านหน้าของอุทยานนะครับ บริเวณที่จอดรถก็มีชมรมของผู้สูงอายุนะครับ มาเล่นดนตรีพื้นเมือง แสดงความสามารถและเป็นกิจกรรมยามว่างของผู้สูงอายุด้วย หลังจากที่ได้เดินเข้าไปเที่ยวในบริเวณอุทยานเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ขับรถออกมาเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางอำเภอแม่สายนะครับ จะไปชมว่าที่อำเภอแม่สายเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ตลาดซบเซาหรือคึกคักอย่างไรบ้าง วันที่บันทึกวิดีโอนี้คือวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
Turning left, right. Get a ticket for two to wherever you choose. Drinking some red out of the blue. You say my name with your accent. Makes me remember how much I missed you. Hope you're planning to stay for a million days. You'll be my summer in December.
Hey boy, trust my intuition's always. I'm not superstitious, I got lucky. Stole your heart and it was mine for the taking.
ที่อำเภอแม่สายนี่ถือว่าเงียบมากเลยนะครับ เทียบกับวันหยุดที่อื่นๆ ปกติแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนจะคึกคักมากเลย แต่ว่าอาจจะเป็นจากช่วงโควิดทำให้ นักท่องเที่ยวลดปริมาณลง
I'm bad at pretending, you know I'll be true. Sunday mornings and midnight lights, turning to songs that you watch me write. Stole your sweater on that night. You took a picture, I keep by my bedside. So you're mine when you're gone, baby, please don't be long. I got my ticket to the west side. You say my name with your accent, makes me remember how much I missed you. Hope you're planning to stay for a million days. You'll be my summer in December. Hey boy, trust my intuition's always. I'm not superstitious, I got lucky. Stole your heart and it was mine for the taking. It was mine for the taking. It was mine for a million days. Mm, in a million ways. Stole your heart and I got lucky.
หลังจากที่เดินเล่นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เดินขึ้นมาหาอะไรทานที่ บริเวณวัดพระธาตุดอยเวานะครับ จะเป็นลานจอดรถใกล้ๆกับตลาดแม่สาย
นี่ไงอร่อย สวัสดีครับ
จ้ะ
เอา เอากี่ห่อ
ห่อดีจ้ะ
เอากี่ห่อ สองพอเหรอ
จะกินอ่ะพี่บ้านลูก
เอากินที่เนี่ยครับ
กินที่นี่เนาะ
ครับ
กินที่นี่ป้าใส่กล่องโฟมนะ
อ่ะ ครับ อ่ะ สองห่อก่อน สามก็ได้ สามดีกว่า
สามเลยเนาะ
ขี้บ่นขี้โวยวาย
ไปนั่งกินที่ไหนลูก
ยังไม่รู้เลยครับเนี่ย <laughs> ตรงไหนดี
เนาะ เดี๋ยวไปอย่าไปกินตัว นั่งหลังก็ได้นะตัวไหนว่างนั่งได้นะลูก
อ่านะโอเค โอเคครับผม
จ้ะ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ สามสี่ห้า
กี่อันสองสองอันวะ
ครับเอาอันเดียวก็พออันเดียว
อันเดียวเหรอ
ครับ
ไม่สุด
ครับผม ขอบคุณครับ ไหน
ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเมนูที่หนึ่ง
ไป
คือข้าวกันกิน
จะไปหาที่นั่งก่อนเดี๋ยวจะไปดูของกินอย่างอื่นก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้ว่างแล้วนั่งเลย
สำหรับเมนูที่สองนะครับผมเห็นคุณป้าเขากำลังทำอะไรก็ไม่รู้นะครับดูน่ากินมาก เลยสั่งบอกว่าเอาแบบแบบนี้ครับ
ถ่ายที่ที่ไหน ถ่ายเยอะเท่าไหร่ก็ ไม่อะไรลูก
ผมเอาแบบนี้อันหนึ่งครับแล้วก็ยำมีเหลืองอันหนึ่ง ครับ
ชอบเผ็ดไหมคะ เผ็ดไหมลูก
ครับผมเผ็ดครับ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ข้าวเหนียวทอด
อ๋อ
อันนี้หน้าทอดอร่อย
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้มันสับปะหลัง มีได้หนึ่งถ้วยแล้วค่ะ
อันนี้เมนูที่สองนะครับเป็นยำหมี่เหลือง น่าจะเป็นอาหารทางไทยใหญ่หรืออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
มีเหลือง
แป๊บเดียว
ของผมเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบค่ะ
ครับผม
เพิ่มได้นะครับ
ครับ
ค่าแรงใช้ได้ค่ะ
ได้ครับ นี่ครับ มื้อเที่ยงในวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตทานแล้วก็เดินทางกลับเลยครับ ขณะที่ผมกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ได้มาพบกับ แอล เอส หนึ่งสองห้า ในตำนานนะครับ คันนี้ สวยสาดบาดตาเลยทีเดียว โอเคครับผมวันนี้ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านไปก่อนแล้วพบกัน อี พี ต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ